ฮัลโหลเป็นไงกันบ้างครับ ผมชื่อฟินฟ้านะครับ แล้วคุณก็กำลังดู Faradise ผมว่าเราทุกคนเนี่ยล้วนแต่เคยเจอวันดีๆ วันที่ไม่ว่าเราจะขับรถไปไหนเนี่ยทุกๆแยกก็จะกลายเป็นไฟเขียว ระหว่างทางที่เราไปก็ได้เบอร์สาวที่เราชอบ ไปขายงานลูกค้าก็ขายได้ แถมกลับมานอนเนี่ยตื่นเช้ามาไม่ว่าด้วยเหตุผลหรือวิธีอะไรก็แล้วแต่ ทรงผมเราเนี่ยก็ดูโคตรเท่โคตรดูดีเลย และสิ่งที่ผมบอกไปตลอดและคุณคงรู้อยู่แล้ว ผู้ชายเราสมัยนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องหน้าตาดี แต่เราจำเป็นต้องดูดี เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาบอก 7 พฤติกรรมที่จะช่วยคุณมีทรงผมที่ดูดีในทุกๆวัน ก่อนที่จะไปดูกันถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบในเรื่องของทรงผม การแต่งตัว การทำให้ตัวเองดูดี การพัฒนาตัวเอง และยังไม่ได้กดปุ่ม subscribe ช่องของเราเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับเลื่อนไปกดปุ่ม subscribe ช่องของเราหน่อยแล้วกันนะครับ พฤติกรรมที่ 1 หวีผมก่อนนอน คือการที่เราหวีผมก่อนนอนเนี่ยมันมีข้อดีหลาย ๆ อย่างเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเวลาที่คุณหวีผมก่อนที่คุณจะเอนตัวลงนอนเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยจัดแต่งทรง ช่วยทำให้เส้นผมของคุณเนี่ยสามารถบังคับทิศทางได้ดีขึ้น ล็อกเส้นผมล็อกทรงผมให้คุณเนี่ยได้ดีขึ้น และถึงแม้ว่าคุณเป็นคนที่แบบนอนดิ้นมาก ๆ เนี่ยมันก็ยังมีประโยชน์ต่อคุณอยู่ดี เพราะมันสามารถที่จะกำจัดเส้นผมที่ตายแล้วออกไป นอกจากนั้นมันยังสามารถช่วยทำให้เลือดในหนังศีรษะของคุณเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้น ช่วยเป็นเหมือนกับการนวดหนังศีรษะของคุณทำให้เลือดเนี่ยสูบฉีด แล้วก็ทำให้มีโอกาสการที่เส้นผมของเรารากผมของเราเนี่ยจะเกิดขึ้นมาใหม่ นั่นก็คือเหตุผลดีๆนะครับที่คุณเนี่ยควรที่จะหวีผมก่อนนอน ข้อที่ 2 ผมสุขภาพดี เท่ากับทรงผมที่ดูดี มันเป็นอะไรที่เข้าใจได้ง่ายมากๆเลยนะครับ การที่เรามีผมสุขภาพที่ดีเนี่ยแน่นอนมันต้องดูดี มันต้องเซ็ตได้ง่าย มันต้องจัดแต่งทรงได้ง่าย มันต้องบังคับทิศทางได้ง่าย แล้วหนึ่งวิธีในการที่คุณสามารถที่จะดูแลได้เป็นพื้นฐานเลยเนี่ยคือการที่คุณสระผมให้ถูกต้อง และการสระผมแน่นอนมันก็ต้องใช้แชมพู และแชมพูเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งเลยที่ผู้ชายหลายๆคนทำผิดพลาด เพราะเขาไม่ค่อยใส่ใจเขาไม่ค่อยสนใจว่าเฮ้ยเขาจะใช้แชมพูอะไร คือคนปกติทั่วๆไปเนี่ยเขาอาจจะใช้แชมพูอะไรก็ได้ที่เขาหาได้ ที่อาจจะเป็นของแฟนอาจจะเป็นของพ่อแม่ของใครก็แล้วแต่ที่เขาอยู่ด้วย แต่ผมบอกได้เลยนะครับสำหรับผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเราแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องเจอในแต่ละวัน activity ที่เราทำกันในแต่ละวัน และนอกจากนั้นทางพันธุกรรมของเราเนี่ยก็แตกต่างกันอีกด้วย ผิวของเราสภาพผิวของเราเนี่ยก็แตกต่างกับของผู้หญิง และวันนี้ผมก็อยากที่จะแนะนำให้คุณรู้จักกับแชมพูตัวโปรดของผมในช่วงนี้ตัวหนึ่งเลย นั่นก็คือ Oriental Princess for Men Anti Hair Loss Shampoo and Conditioner ใช่แล้วแชมพูตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบมาให้มันมีทั้งแชมพูและ Conditioner ในขวดเดียวกัน เพื่อให้มันเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของผู้ชายที่อาจจะมีไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบ หรือว่าเฮ้ยไม่อยากที่จะหลายขั้นตอน เพราะฉะนั้นคุณเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากทั้งสองอย่าง ทั้งการทำความสะอาดที่ล้ำลึก และการดูแล การบำรุง การลดการขาดหลุดร่วง ลดการอักเสบของหนังศีรษะ และที่สำคัญแชมพูตัวนี้เนี่ยมันปราศจากสารพาราเบน และก็ซิลิโคนอีกด้วย และตรงนี้เนี่ยผมต้องขอชื่นชมแบรนด์เลยที่ทำแชมพูสำหรับผู้ชาย ที่มันไม่มีส่วนผสมของพาราเบนหรือว่าซิลิโคน เพราะอะไร เพราะผู้ชายส่วนใหญ่ทั่วๆไปเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้จักหรือไม่ได้สนใจนะครับ คือโอเคแหละอาจจะเคยเห็นว่าเฮ้ยข้างขวดแชมพูเนี่ยมันเขียนว่าเฮ้ยไม่มีพาราเบนไม่มีซิลิโคน แต่ไม่รู้ว่าไอ้สองสิ่งนั้นเนี่ยมันคืออะไร แต่ Oriental Princess เนี่ยเขาก็ยังใส่ใจในตรงนี้ และก็เลือกที่จะไม่ใช้มัน
I'm in love with myself. I'm in love with myself. I'm in love with myself. I'm in love with myself.
และนั่นก็คือเหตุผลนะครับที่ผมอยากที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้กับพวกคุณทุกๆคนได้รู้จักข้อที่ 3 ดูแลและบำรุงเส้นผมของคุณให้ดี นอกจากการที่คุณจะใช้น้ำมันบำรุงในชีวิตประจำวันของคุณอยู่แล้วเนี่ยหนึ่งสิ่งเลยนะครับที่ผมอยากที่จะแนะนำให้กับคุณด้วยก็คือ การที่คุณจะใช้ Hair Tonic คือถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ว่า Hair Tonic มันคืออะไรเนี่ยคิดซะว่ามันเป็นเหมือนกับเซรั่มดูแลผิวหน้าของคุณ แต่แค่ Hair Tonic เนี่ยจะเป็นตัวที่จะบำรุงหนังศีรษะของคุณ และจากประสบการณ์ของผมเนี่ยผมบอกพวกคุณได้เลยนะครับสมัยก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยการที่คุณจะเจอ Hair Tonic ได้การที่คุณจะได้ใช้ Hair Tonic เนี่ยคุณต้องไปร้านทำผมที่มันแพงๆที่มันดีๆทั้งนั้น แต่สมัยนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะหาซื้อมาใช้เองที่บ้านได้แล้ว ในราคาที่ถูกแล้วก็หาซื้อได้สะดวกด้วย และผมก็อยากแนะนำให้คุณรู้จักกับ Oriental Princess for Men Revitalizing Hair and Scalp Tonic นอกจากตัวนี้คุณสมบัติของมันคล้ายกับแชมพูแล้ว ที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุง แล้วก็การลดอาการผมหลุดร่วงเนี่ยมันยังช่วยในเรื่องของการกระตุ้นเส้นผมให้เกิดมาใหม่ ฟื้นฟูบำรุงเส้นผมที่เพิ่งเกิดขึ้นมา ให้มันมีสุขภาพที่แข็งแรง ลดการขาดหลุดร่วง หรือว่าผมบางได้อีกด้วย ซึ่งวิธีการใช้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลย เพียงแค่คุณหยดลงไปสัก 2-3 หยดในบริเวณที่คุณต้องการที่จะใช้ จากนั้นก็นวดให้มันซึมทั่วศีรษะของคุณแค่นั้นเอง แล้วส่วนที่อยู่ข้างในส่วนผสมของเขาเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะเพราะชื่อมันเนี่ยจะยาวมากๆ และถ้าเกิดว่าผมพูดออกไปได้จริงๆเนี่ยพวกคุณก็คงรู้อยู่ดีว่าผมเนี่ยจำมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเลยละกัน คือสารสกัดที่เขายกเป็นตัวเอกในคอลเลคชันนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ Kakadu Plum Chinese Soapberry Salicornia Herbaceae Forsythia Salpensa Fruit Extract Korea Dark Vinegar Extract ซึ่งสิ่งที่ผมอยากที่จะให้ความสนใจก็คือตัวแรกนะครับ Kakadu Plum คือตัวเนี้ยมันคือสารสกัดจากธรรมชาติที่มันมีวิตามินซีสูงมากๆ ซึ่งวิตามินซีเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้มันมีข้อดีเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการต้านอนุมูลอิสระ การให้วิตามินกับผิวของเราทำให้ผิวของเราดูกระจ่างใส ลดความเครียดรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ยังมีข้อดีเยอะแยะมากมายเลย ข้อที่ 4 จัดการจอนของคุณให้ดี คือจอนหรือ sideburn เนี่ยมันเป็นส่วนที่แปลกมากๆเลย มันเป็นพื้นที่เล็กๆ แต่มันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลย เพราะถ้าเกิดว่าคุณเคยเห็นทรงผมของใครสักคนหนึ่ง ที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแปลก แต่คุณไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเนี่ย จอนเนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็ได้นะครับที่ทำให้มันดูแปลกสำหรับผม ผมแนะนำให้คุณใช้วิธีการ fade ขึ้นไป แล้วก็ไม่ควรที่จะตัดจอนให้มันตรงจนเกินไป เพราะมันจะทำให้เห็นความแตกต่างระหว่างผมของคุณกับช่วงหนวดเคราหรือว่าโครงหน้าของคุณได้ แล้วเชื่อเถอะไม่ว่าคุณจะหน้าตาดีขนาดไหน ถ้าเกิดว่าคุณไม่จัดการจอนของคุณให้ดี ให้มันดูเรียบร้อยให้มันดูโอเคเนี่ย คือคุณดูขนาดแบรดพิตต์แบรดพิตต์อะ ซึ่งโอเคผมรู้แหละว่าเขาแบรดพิตเนี่ยก็ยังดูโอเคอยู่ดูไม่ได้แย่ แต่นั่นคือแบรดพิตไง แล้วคุณลองดู 2 รูปนี้ คุณว่ารูปไหนเขาดูดีกว่ากัน แล้วเรื่องง่ายๆแค่นี้ถ้าเกิดมันทำให้ตัวเองดูดีขึ้นได้เยอะเนี่ย ทำไมคุณถึงต้องไม่ทำด้วยล่ะ ข้อที่ 5 ใช้ P Styler เชื่อผมเถอะถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยใช้มันมาก่อน และหลังจากที่คุณใช้ P Styler แล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกเหมือนคุณเนี่ยค้นพบโลกใบใหม่แห่งการเซ็ตผม และมันไม่จำเป็นเสมอไปนะครับว่าคุณจะต้องซื้อผลิตภัณฑ์ที่มันเขียนว่าเฮ้ย P Styler เจาะจงไปเลย มันอาจจะเป็นอะไรที่ง่ายๆ อย่างเช่นใช้ครีม ใช้เพรส หรือว่าผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมที่มันมีความเบาลงก่อน ระหว่างที่ผมกำลังเปียกอยู่ แล้วคุณก็ไดร์ให้มันจัดทรงให้มันอยู่ทรง ให้ได้ทรงที่คุณต้องการ แล้วเชื่อเถอะหลังจากที่คุณใช้เนี่ยคุณจะพูดกับตัวเองว่าทำไมเราไม่ใช้มาตั้งนานแล้ว นี่คือเราไม่รู้มาก่อนเลยว่าการเซ็ตผมเนี่ยมันจะได้ง่ายขนาดนี้ มันจะดูดีได้ขนาดนี้ มันจะ อยู่ทรงได้ขนาดนี้ คือการใช้ P Styler เนี่ยมันจะให้ทรงผมให้ volume กับทรงผมของคุณ โดยที่แทบไม่ต้องทำอะไรเลย ที่เหลือที่คุณต้องทำก็แค่ ลงผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผม แล้วก็ล็อกให้มันอยู่ทรงแค่นั้นเอง แล้วนอกจากนั้นคุณจะได้หลีกเลี่ยงข้อผิดพลาด ซึ่งมันจะเป็นข้อที่ 6 อย่าใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันเยอะจนเกินไป คือในปีนี้ 2020 จะเข้า 2021 เนี่ยทรงผมที่ดูดีของเรา มันไม่ใช่ทรงผมที่มันแข็ง ที่มันทื่อ ที่มันไม่มี movement ที่มันเป็นเหมือนกับรูปปั้น ผู้ชายหลายๆคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เขาอาจจะเซ็ตผมใหม่ๆเนี่ยชอบเหลือเกินนะครับในการที่จะใช้เจลหรือว่าผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมที่มันเยอะจนเกินไป แล้วทำให้ผมของเขาเนี่ยแข็งโป๊กเหมือนหินเหมือนรูปปั้น เหมือนกับแบบเฮ้ยเอากาวตาช้างหรือแบบกาวอะไรก็แล้วแต่มาลงผมของคุณ ไม่ว่าคุณจะทำผมทรงอะไรเซ็ตผมทรงอะไรเนี่ยมันควรที่จะมี movement มันควรที่จะมีชีวิตชีวาสักนิดหนึ่งข้อที่ 7 โกนขนหรือไล่ผมหลังคอของคุณ คือผู้ชายเราเนี่ยเรามีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนเพศชายที่มันจะผลิตขนของเราขึ้นทั่วร่างกาย และบริเวณหนึ่งเลยที่คุณไม่ควรที่จะลืมโกนก็คือหลังท้ายทอยของคุณ เพราะมันเป็นอะไรที่ดูน่าเกลียดและดูไม่ดีมากๆเลย คือผมมีเพื่อนผู้หญิงเยอะแล้วผู้หญิงเนี่ยเขาสังเกตในจุดๆนี้ และถ้าเกิดว่าเขาเห็นว่าคุณแบบเฮ้ยไม่โกนขนหรือว่ามันขนตรงนั้นมันรกเนี่ย
เฮ้ย ดูขนที่ท้ายทอยผู้ชายคนนั้นดิ อีสกปรกน่ารังเกียจชิบเป๋งเลย
แล้วเมื่อผมรู้แบบนั้น ผมซึ่งเป็นคนที่มีขนเยอะทั่วร่างกายเนี่ย ผมเนี่ยก็จะไม่มีวันเลยนะครับที่จะลืมโกนขนในส่วนตรงนี้ คือโอเคมันมีบ้างแหละ ที่ผมจะลืม แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าผมนึกได้หรือว่าแบบเฮ้ยทุกๆครั้งที่ผมโกนหนวดของผมเองเนี่ยสัก 2-3 วันครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็จะโกนในส่วนตรงนั้นด้วย ผมก็ไม่ลืมที่จะเช็คขนในส่วนตรงนั้นด้วยว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยมันยาวถึงระดับไหนแล้ว และอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าคุณสนใจผลิตภัณฑ์ทุกๆผลิตภัณฑ์ที่ผมแนะนำไปเนี่ยก็สามารถไปหาซื้อได้ใน Oriental Princess ในทุกๆช็อปเลย หรือตอนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขามีช่องทางออนไลน์บ้างยังถ้าเกิดว่ามีเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับและถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกชอบหรือดูแล้วเป็นประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมเลื่อนไปกดไลค์คลิปนี้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี
You to know I won't let go, even if I couldn't love you back.
Bye.